กับน้องเคนสนามนี้ เฮ้ย ยังไงครับเลนเฮลิอโอเคตัดสินกันด้วยลูกนี้ค่ะ One go shoot อ้าวโอเคค่ะ และ the winner ได้แก่น้องแปปโป้ปโป้ three two one go shoot เอาละครับมาดู over finish บอล finish ของเกมเมอร์เอาละครับ infinite infinite ของฝั่งคุณพ่อเทมเปสของฝั่งพี่บิ๊กยังไง และแล้ว over finish ค่ะ The winner ได้แก่พี่บิ๊กปโป้